Porsche 718 Cayman คันนี้นะครับกำลังหาเจ้าของใหม่อยู่นะครับผมถ้าใครสนใจรถสปอร์ตรุ่นนี้อยู่นะครับผมแนะนำคันนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับผมมาดูในส่วนของออปชันคันนี้กันครับ ไฟหน้าเป็นออปชันจากโรงงานผลิตครับผม Bi-Xenon PDLS ครับคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 80,000 บาทถึง 100,000 บาทครับล้อจากโรงงานขอบ 19 ครับผมล้อนี้ไม่ได้เป็นออปชันครับแต่ไม่เป็นไรครับตรงโลโก้จะเป็นสีทองตัดแดงครับเป็นออปชันครับผมตรงนี้จะอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับผมสำหรับภายในครับเบาะที่ให้มาเป็นสี two-tone ครับแดงตัดดำนะครับตัวนี้เป็นออปชันพิเศษครับอยู่ที่ประมาณ 147,000 บาทนะครับและมีออปชันเบาะ sport seat เป็นระบบไฟฟ้า 14 ทิศทางครับมูลค่า 183,000 บาทครับและคันนี้มีออปชันพวงมาลัย GT Sport นะครับมูลค่า 25,000 บาทครับและมีออปชันพิเศษที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ Sport Chrono Package ครับผมมูลค่า 180,000 บาทครับที่จะได้ทั้งนาฬิกาข้างบนครับเป็นทรงกลมนะครับและปุ่มปรับโหมดรูปร่างจะเป็นลูกกลมๆเช่นกันครับตรงพวงมาลัยครับผมโดยเราสามารถปรับโหมดในการขับขี่ได้เพียงแค่หมุนเองนะครับผมจะมีทั้งหมด 4 โหมดครับตัว I ย่อมาจากโหมด Individual ครับเป็นโหมดที่เราจะตั้งค่าเองครับตัว S เป็นโหมด Sport ครับท่อจะเปิดออกมาและจะปรับโช้คให้เข้าสู่โหมด Sport ครับผม S Plus คือ Sport Plus ครับผมท่อจะเปิดออกมาครับช่วงล่างแบบ Sport Plus พวงมาลัยจะหนักขึ้นทำให้เกาะถนนมากขึ้นครับส่วนตัว O จะเป็นโหมดทั่วไปครับเน้นขับสบายๆในเมืองครับผมเกียร์จะเป็นของ PDK ครับซึ่งแน่นอนครับว่าดีมากๆอยู่แล้วนะครับปุ่มกดเปิดและปิดสปอยเลอร์ครับตำแหน่งสำหรับการเปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ที่บริเวณด้านคนขับด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับผมเน้นเลยครับว่าเป็นรถของ AAS ครับต้องแจ้งให้ทุกท่านทราบครับว่าโดยทั่วไปแล้วครับออปชันของ AAS จะจำกัดกว่ารถยนต์จากผู้นำเข้าอิสระแบบ 32 นะครับบางออปชันจะไม่มีให้เลือกครับผมแต่ยังมีข้อดีในเรื่องของการรับประกันครับคันนี้ยังเหลือ warranty จากศูนย์ใหญ่ AAS Thailand อยู่ 4 ปีนะครับซึ่งท่านใดที่ซื้อไปนะครับไม่ต้องห่วงแน่นอนครับชัวร์มากๆครับผมและใน part นี้ครับผมอยากจะพูดถึงข้อดีและข้อเสียสำหรับคันนี้ครับผมพูดตรงๆเลยครับข้อดีข้อแรกครับเป็นรถยนต์จาก AAS Authorized Distributor Thailand ครับซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่ชัวร์ที่สุดครับผมรับประกันครับข้อที่2ครับไม่เคยทำสีไม่เคยเฉี่ยวชนครับเจ้าของเดิมเป็นคุณหมอผู้หญิงครับใช้รถถนอมมากครับผมและขับค่อยๆครับซึ่งหมายความว่าเครื่องยนต์นะครับจะยังอยู่ในสภาพที่แข็งแรง 100% แน่นอนครับผม ข้อที่ 3 ครับ สภาพและการใช้งานถือว่าดีมากๆครับ ใช้งานเพียง 16,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมากๆครับ สภาพสีและภายในถือว่าดีมากๆครับผม คุ้มค่ามากๆครับ ข้อที่ 4 ครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกือบ 2 ล้านบาทครับผม คันนี้หากออกป้ายแดงครับ ต้องบอกเลยว่าเกือบแตะเลข 7 แน่นอนครับผม ส่วนข้อเสียครับ ทางเราเจอแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าออปชันอาจจะยังไม่ได้ท็อปที่สุดในตลาดทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเน้นขับสบายๆ ไม่ได้ไปแข่งกับใครนะครับ ในราคานี้ผมว่ามากกว่าคำว่าคุ้มครับผม และ part ที่สำคัญที่สุดครับ มาดูกันที่เรื่องราคาและโปรโมชั่นของเราครับผม Porsche 718 ปี 2017 จด 2019 AAS Spec 16,000 กิโลคันนี้ทาง emperorbeyond ขอเสนอราคาเพียง 5.05 ล้านบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดก็ตามที่สนใจสามารถออกรถเงินสด หรือจะจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งหมดเลยครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.45% เท่านั้นครับ ทางเรามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับผม อยู่ที่ไหนก็ออกรถได้ครับ และยังมีการรับประกันให้ทุกท่านด้วยครับ ว่ารถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ใช้งาน 16,000 กิโลแท้ๆ ไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นครับ ผมพุทธิพงศ์วณิธนานันท์เจ้าของบริษัทกล้ารับประกันได้เลยครับผมว่ารถทุกคันจากบริษัทเราเป็นข้อมูลแท้ทั้งหมด ไม่มีการโกหกอย่างแน่นอนครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการขายรถยนต์ Luxury ไม่ว่าจะรุ่นใดก็ตามนะครับ สามารถกดแอดไลน์ที่ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรติดต่อผมโดยตรงได้เลยครับ ที่เบอร์ 093 ครับ 997 8245 ครับ ต้องการซื้อขายรถยนต์ Luxury emperorbeyond คือคำตอบครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับ คลิปหน้ามีคันไหนน่าสนใจอีก เดี๋ยวผมมานำเสนอแน่นอนครับ สวัสดีครับ